หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใหม่ เอ็ม เค หกทับสองค่ะ
การกับสองครับ
หนึ่งหกสองค่ะ
เอ๊ะวันนี้เราวันนี้เราไม่ทำอะไรกันเหรอ
ต้องพูดดังๆไหม ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะคะ เราจะมาดูป่าชายเลน เดี๋ยวเราไปดูวิวทะเล
ตรงไหนคะ
เราจะไปดูทะเลก่อนนะครับทะเลค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะครับ
นี่คือ หาด หาดเจ้าหลาว
ใช่ไหมที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ตอนนี้คลื่นแบบซัดแรงมากเลยค่ะกลิ่นไอของทะเลนะคะหอมมาเตะจมูกแบบว่า
อากาศร้อนแต่แบบรู้สึก
มันหิวอาหารทะเลค่ะ
ถึงธรรมชาติเนาะ
รู้สึกสดชื่นนะคะเนื่องจากว่ามีลมทะเลพัดเข้ามานะคะกระทบผิวของเรารู้สึกเย็นนะครับ
เราจะไปดูอะไรกันต่อ
ตอนนี้นะคะแล้วก็รอเวลาที่จะไปฟังอบรมที่เอ่อ
ตอนนี้เราก็ต้องรอ
ที่ไหนคะ
วิทยากร
ที่วิทยากรจะเล่าประวัติของอ่าวคุ้งกระเบนให้เราฟังนะคะ
แล้วเราต้องรอนานถึงขนาดไหนคะ
เออ เดี๋ยว
ก็ประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ ดูคณะอาจารย์ค่ะนั่งรอ
เรา เฮ้ยเดี๋ยว
ไปดูดูคณะอาจารย์นะคะ
ตาเดี๋ยวเราไปดูครูกันก่อนนะ
นั่งรอแบบโพสท่าสวยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครูโรงเรียนเมืองคงมีแต่สวยๆนะคะ
ตามมาค่ะเราจะสัมภาษณ์ความรู้สึกของคณะครูจากโรงเรียนเมืองคงนะคะว่า
เออ ถามครูวันก่อนนะคะ ครูวันนะคะ
เนี่ยกล้องกล้องกล้องมาทางนี้เลยค่ะ
ถามว่าไงคะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่มาเที่ยวครั้งนี้คะ
ข้างในค่ะ
อ๋อสนุกมากค่ะ
แค่นี้เหรอคะ
ประกาศอยู่บังกล้องสิ
มีเยอะกว่านี้ค่ะแต่จำไม่ได้ค่ะ
อาจารย์เอาลง YouTube ดิ
ไปไปที่ไหนมาบ้างคะ
โอ๊ย
จริง
ไปกัน
อย่าเด้อพวกนี้ดูค่ะ
ดูเป็นคนที่ชอบ
เพราะว่าเราเป็นคนถูกพามา
อาจารย์เป็นคนขี้อายนิดนึงนะคะ
ไปถามอาจารย์คณิตศาสตร์
อาจารย์คนพูดน้อยค่ะ
ผู้ที่จะให้สัมภาษณ์
เราดู
ต้องให้ใคร
ให้ครูเปิ้ลให้ครูเปิ้ล
ทำไมหน่อย หากูเกิลไปเออ
จักอยู่ไหน
ตอนมาคะก่อนจะมาถึงเนี่ยอาจารย์ที่พามาว่าอีกยี่สิบโล แต่จริงๆร้อยยี่สิบโล
ที่ไหนนะ
เดี๋ยว
รอดูปลาลงมา ไปที่ไหนกันดี น้องๆมาน้องๆมากันเยอะมากค่ะตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลยค่ะ
มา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 
เดี๋ยว เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ครูเปิ้ลนะคะ
ทางทางโน้นนะคะ กล้องค่ะกล้องจับ เราเคยเล่นน้ำกันตรงโน้น ตรงโน้นคือที่ที่เราเล่นน้ำถัดถัดมาจะเป็นอ่าวคุ้งกระเบน ทางโน้นจะเป็นที่ที่เรา เล่นบานาน่าโบ๊ทกันนะคะ
นะคะแล้วก็เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราจะมาสัมภาษณ์ครูเปิ้ลกันนะคะ
ค่ะ
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
อะไรดีกู
อันนี้คือการ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ครูเปิ้ลนะคะ
สัมภาษณ์ของเพื่อนๆที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมของงานครุศาสตร์ที่เราได้รับเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ครูเปิ้ลนะคะครูเปิ้ลเป็นครู
ครูเปิ้ลนะคะหรือว่าครูรัตนาพรนะคะ
ครูเคมี
ที่สวยที่สุดนะคะ
เราจะสัมภาษณ์ว่า เออรู้สึกยังไงคะกับการเดินทางมาครั้งนี้ค่ะ
อ๋อเหนื่อยมาก อ๋อก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ มีนักเรียนมาร่วมกิจกรรมหลายคนวันนี้มีความสุขมากเลยค่ะ
นักเรียนนะนักนักเรียนน่ารักไหมคะ
นักเรียนก็น่ารักค่ะ น่ารักมากนะคะโดยเฉพาะ
แล้วไปไปที่
พวกผีบ้าๆแถวนี้นะคะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย
ไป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 ที่ไหนมาบ้างแล้วคะ
ค่ะ
เอาวันนี้นะคะตอนเช้านะคะแล้วก็เดินทาง ไปที่ รับประทานอาหารเช้าที่หาดเจ้าหลาวนะคะและตอนนี้ก็คืออยู่ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะคะ
เราแวะปั๊มน้ำมันกินปั๊ม
จันทบุรีอยู่นะคะ
เราต่อไปโปรแกรมต่อไปนะคะ
โปรแกรมต่อไปเราก็อาจจะแวะไปเที่ยวน้ำตกพลิ้วแล้วก็ไปซื้อของฝากนะคะ แล้วก็เดินทางกลับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ขอขอขอเป็นภาษาอีสานให้คนจันจันทบุรีแบบว่าได้ชื่นชมได้แบบว่าเป็นภาษาของบ้านเกิดอะไรแบบนี้ค่ะ
อันอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราฟังกันนะคะค่ะมื้อนี้นะคะเขากลับมาเดินทางมาจังหวัดจันทบุรีนะคะและตอนนี้เขาก็อยู่ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะคะ จากในก็จะได้เข้าไปเล่าฟังวิทยากรเขาเว่านะเด้อค่ะ
อ๋อนี่ขนาดไม่ค่อยถนัดนะคะ ถ้าถนัดคงจะแบบรัว
เราก็ต้องขอขอบคุณครูเปิ้ลมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยัง
เขาเป็นอย่างเลย
อันนี้เราจะเอาลง YouTube ด้วยนะคะ
มันเป็นความจริงของเรา
เป็นความจริง
เพราะเราคือ
เดี๋ยวเราจะให้กล้องคะส่องวิวทะเลค่ะ
ไปฝั่งรถไปฝั่งรถ
ไปมาแล้วค่ะ
ไปมา
กล้อง
คะคะจับจับวิวทะเลค่ะ
ไปไปไปครูไก่ครูไก่ครูแม่มครูแม่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ครูชีวะขึ้นมานี่ก่อน
ครูชีวะจับหอยอยู่ค่ะ
จับปูเฉยๆ
จับปู
ไปลงไป
ตอนนี้เดี๋ยวมามาเดี๋ยวกล้องมาทางนี้ก่อน
ไม่ลงไปหรอก
อันนี้คือ
การจับปู
แม่จับปูปูนิ่มหรือเปล่าเนี่ยปูอะไร
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ครูชีวะที่สวยที่สุดในโรงเรียนนะคะ
ที่ทำลายทรัพยากรของชาติ
แบบอาจารย์ใจดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะจับอาจารย์ขึ้นมาทุกคนนะคะ
จับอาจารย์ค่ะ
เพราะว่าตอนเล่นมาหน้าโบ๊ทอาจารย์กรี๊ดดังมาก
อาจารย์คะขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
เราเมื่อกี้เราร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะตอนนี้เราก็อยู่ม หก แล้วก็จะจบจากโรงเรียนไปแล้วแล้วก็ต้องมีกิจกรรมในการทำอะไรร่วมกันกับโรงเรียนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะลมทะเลเย็นสบายมาก
ที่นี่มีมีเกาะด้วย เกาะเป็นโครงการอ่าวคุ้งกระเบนนะคะ
เอ่อการได้มาในครั้งนี้ค่ะก็รู้สึกสนุกนะคะเราได้เอ่อร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ทำกิจกรรม
ทำกิจกรรมกับคุณครูนักเรียนได้สัมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ สัมพันธ์ไมตรีระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ การมาครั้งนี้ก็ถือว่าสนุกสุดๆเลยค่ะ ที่ประทับใจที่สุดนะคะคือตอนเล่นบานาน่าโบ๊ทค่ะ
ตกรอบ
ตกสี่รอบค่ะ แล้วก็
มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะพูดนะคะแต่ไม่ต้องพูดไปแล้ว
มันเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยค่ะ
แล้วนี่คงจะเป็นการมา
ทัศนศึกษา
ร่วมกับโรงเรียนเมืองคงเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเรานะคะอ๋อมีการเรียกร้องจากครูด้านนู้นนะคะ เดี๋ยว
มาเลยค่ะ
มีการอยากเบาเว้าแล้วมั้งคะ
เอาใครจะคนเอาใหม่ครู
ดำเนินการสิ
ไม่เอาแล้วสิ
เอาแล้วอาจารย์พูดไปแล้วนะคะก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ
มีการแหย่หูดัง
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ครูฟิสิกส์นะคะที่
ยังก่อน
ที่ที่หล่อไม่ที่สุดนะคะ ว่ามีคนหล่อกว่านี้ค่ะ
ครูคือ
แต่เราไม่บอกนะคะว่าเป็นใครค่ะ
ชื่ออะไรนะ
โอ้ยสักอย่าง
ขึ้นต้นด้วยโฟลงท้ายด้วยกัด แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ
อันนี้คือเราจะสัมภาษณ์ครูฟิสิกส์
เราจะมาสัมภาษณ์ครูฟิสิกส์นะคะ เป็นครูสอนชั้นม หก ค่ะ อาจารย์เกือบจะหล่อแต่ว่ายังมีคนหล่อกว่าอาจารย์รูปนึงนะคะ
อยากพายไปสัมภาษณ์คนอื่นเลยไหม
เออ
โอ้โห
แต่ว่าอาจารย์ใจดีแล้วก็ perfect มากเลยค่ะ สอนแบบว่ารู้เรื่องมากเลยค่ะ
เป๊ะมาก
แล้วนักเรียนได้เกรดสี่ทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรการต่อไฟฟ้าวงจรไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมคะ
ไม่
นักเรียนแบบ
ไม่ได้เรียนมาคะ
นักเรียนแบบเป๊ะทุกคนสามารถทำได้ค่ะ
อืม
อยากจะสัมภาษณ์ว่าอาจารย์มีความรู้สึก
แล้วทำได้ไหมครับ
ได้ไหม
ทำได้ค่ะไม่ว่าอาจารย์จะออกข้อสอบแนวไหนหรือว่าจะ
ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลย
เก่งมาก
มันจะว่าอาจารย์ให้เปิดสมุดดูได้นะคะ
ค่ะแล้วก็ อยากจะสัมภาษณ์อาจารย์นะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ในการมาทัศนศึกษาของพวกเรา
เออในการมาครั้งนี้ค่ะ ที่ได้มาเที่ยวกับนักเรียนคณะครูอาจารย์นะคะ
ก็ดีครับมีความสุขมาก ไม่น่าใช่
นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ดูดูนักเรียนท่าทางจะตื่นเต้นมากเลยนะนักเรียนที่มาเหมือนจะไม่เคยเจอทะเลอะเหมือนเหมือนเด็กบ้านนอกมาทะเลอะไรประมาณนั้นน่ะ
อ๋อ
นักเรียนที่มา
ทุกคนไหมคะ ทุกคนไหมคะ
ก็เกือบจะนะ
หรือว่าเฉพาะทัพหนึ่งคะ
โอ้โหโดยเฉพาะทับสองนี่แหละรู้สึกจะเห่อมากเลย
แต่ว่าทัพสองเขาหน้าตาเหมือนในเมืองมากนะคะอาจารย์รู้สึกว่าเขาจะมาบ่อยอะค่ะ
โอ้โหใช่ไหม
เป๊ะมากชีมาบ่อยแล้ว
อืม ก็เห็นท่าทางเหมือนจะตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่นะไม่ใช่
เหรอคะ
อาจจะทับสองอ่ะทับสองอ่ะ
ไม่
เหรอคะ
ก็เห็นมีความสุขด้วยกันทุกคน
คำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะเสื้อทับสองสวยไหมคะ
ครับครับครับยินดีมากยินดีมากขอให้มีความสุข
อันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ล้วนๆค่ะ
ขอให้มีความสุข
เสื้อทับสองสวยไหมคะ
สวยครับสวยอยากได้สักตัวไม่ทราบว่าจะบริจาคให้ครูสักตัว
อ๋อ
อ๋อ
อาจารย์จ่ายเงินมาแค่หกร้อยก็ได้เสื้อไปแล้วค่ะ
เอ้าเขาเขาฟรีไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วครับพี่
ฟรีค่ะ
ไม่ได้ฟรีค่ะ
สำหรับ สำหรับครูก็สักตัวไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะขอบใจมากเลย
แล้ว เสื้อทับหนึ่งเสื้อทับหนึ่งกับเสื้อทับสองคนไหนสวยกว่ากันคะ
จะทำหนึ่งเหรอครับ
โอ้ โอ้ จะให้ตัดสินเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ถ้าให้ตัดสินก็ฟันธงเลยเหรอเนาะ
ค่ะ
ทับทับไหนคะ
โอ้อย่าให้ฟันธงเลยเดี๋ยวจะเสียใจ
เอาละคะ
ค่ะ
อืม
เราคงจะรู้คำตอบนะคะว่าจะเป็นเสื้อทับสอง
เออเก็บไว้ในใจ
แต่ว่าคำตอบก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
นั่นเอง
เออรู้อยู่แล้วแหละ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
อ่า
ไปแล้ว
จบ
เราไม่รู้จะว่าอะไรแล้ว
ขอบคุณครับ
ก็ เราก็ไม่รู้จะไปถามใครต่อดีแล้วมันหมดแล้วค่ะแบบถามแต่ว่าแล้วแต่เราก็
แล้วก็ขอขอบ
เออการมาในครั้งนี้ก็สนุกค่ะแต่ว่าขาดครูไปอีกหนึ่งคนค่ะ คือครูสอนฟิสิกส์ม ห้า หรือม สี่ ก็ไม่รู้นะคะ
คอมั้งคะ เอา
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ครูหมวดการงานนะคะเป็นครู
หรือสัมภาษณ์ครูคอม
คนสุดท้ายจริงๆ
คนสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด
ตัวลิโบโลค่ะ
ตามเลยค่ะ
อันนี้
วางระดับหนึ่งในการแย่งชิง
อันนี้รายการนี้เราจะเอาลง ยูทูบ
ครูไม่อยากให้คำสัมภาษณ์เลย
ไม่ค่ะ
เอาไม้ไปเลย
ว่าแล้ว
รู้สึกยังไงคะที่ได้มาทัศนศึกษากับเรา
ใช่ค่ะ
รู้สึกร้อนและเหนื่อยค่ะ รู้สึกว่าจมน้ำและกินมาหลายอึกค่ะ
ทำไมถึงจมอะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ กิจกรรมอะไรที่สนุกแล้วก็แบบว่าประทับใจมากที่สุดคะ
โอ้ถ่ายเออ banana boat เลยค่ะ
นวดตะลิงชิงบอลค่ะ
แล้วก็เล่นลิงชิงบอลค่ะ
โดยที่เป็นโดยครูเป็นตัวลิเบโรนะคะ
อ๋อเหรอคะ
แกล้งคนอื่นตลอดตลอด
เออ
อยากทราบว่า
เออ
จบยัง
ในการเล่น banana boat เวลาเรือมันพลิกคว่ำ
พี่ความ
ค่ะ
ตอนมันเท
เรือมาสะบัด
มัน
ค่ะตอนมัน
ค่ะ
เทค่ะ
เทค่ะ
โดนถีบเต็มๆเลยค่ะ
แล้วตอนปีนขึ้นมาค่ะ มีความรู้สึกแบบ
รู้สึกว่าตัวเบาค่ะ ใครๆก็ยกขึ้น
อาจารย์จำไว้อาจารย์จะไปเปิดดูนะคะ เราจะเอาลง YouTube
เออ โอเคค่ะ
เดี๋ยวบอกบอกความรู้สึกเล็กน้อยค่ะในการมาครั้งนี้
พอยัง สนุกสนานค่ะ ถ้าไม่ร้อน แล้วก็ถ้าได้ไมค์ก็จะดีกว่านี้
แล้วก็
อะไรนะ
การมาครั้งนี้เกี่ยวข้องยังไงกับวิชาคอมพิวเตอร์คะ สามารถนำไปปรับใช้ยังไงคะ
แล้วก็อัดวิดีโอเอาไปขึ้น YouTube แล้วก็แบบใช้แบบว่า จะพานักเรียนมาทัศนศึกษาที่ทะเลคือรุ่นที่จบรุ่นเนี้ย จะไม่พามาจะพารุ่นอื่นดีๆมาอะไรแบบนี้
รุ่นแบบนี้ไม่พามาแล้วค่ะ เราต้องขอขอบคุณครูนะ
เดี๋ยวเราจะบันทึกภาพเล็กน้อยนะคะ
พอค่ะ แล้วต้องขอขอบคุณอ่า
คุณครูพัชรีหนู
ผู้ผู้อ่า
กรี
มะเริงนะคะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณอ่าอ่าอะไรนะอะไรนะ
สนับสนุน
ผู้สนับสนุนนะคะ อาหารหมาพิษดีกีคนกินได้คนกินดี
ได้แก่ แล้วก็ แล้วก็เจ้าสัวนะคะ แล้วก็ปึงหีเสียงด้วยค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
อะไรอีก
อเมซอนนะคะ ทุกปั๊มเลยค่ะ แล้วก็
เซเว่นทุกปั๊ม
เซเว่นนะคะที่ที่มีอาหารดีๆให้เราแวะซื้อไม่ว่าจะเป็นกาแฟขนมปังค่ะ
ห้องน้
แล้วก็
เอาแบบเธอเที่ยวไทยสิอ่ะเดี๋ยวโฆษณาแบบปัญญาอ่อนโลกๆทำไม่เป็นใช่ไหม
ำ เอา จบจบจบ ขอบคุณน้ำดื่มตาสิงที่อนุญาตให้เรานำมาเป็นไมค์ในวันนี้
สิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ
จบเลยดีเอาจบดี
แล้วก็ขอขอบคุณท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะคะ
เฮ้ยมันไม่
ที่ให้การสนับสนุน
ไม่ได้เกี่ยว
อย่างเป็นทางการค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณองซานซูจีนะคะ ผู้ทำให้เรารู้จักคำว่าสันติภาพ
ทำทายเฉยๆว่าถ่าย
แล้วก็ขอคำว่า
ขอบคุณเพื่อนๆของทั้งสองทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจ ให้เราทุกคนเราจะเอาภาพบันทึกภาพเหล่านี้ลง Facebook แล้วเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมไปเมนให้เราด้วยนะคะ
แล้วขอ
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคน
กดกดไลค์เยอะๆนะคะ
ต้องขอกล่าวคำว่า
ขอ
กล่าวคำว่าขอบคุณ
ขอบคุณและ
ขอบคุณและ
และ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอกาสหน้าจะมาไหมไม่รู้
ะ เอาเพลงประกอบประกอบวีนาบาส
ชีวิต เราจะขอขอบคุณ
พอแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ
พอแล้วมั้ง
คนที่เลขที่